สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ในขณะที่เจียงอี้กำลังมุ่งหน้าไปสังหารสุยเชี่ยนโหรว จู่ๆร่างของหญิงชราผู้หนึ่งก็โผล่ออกมาจากเงามืดราวกับภูตผี นางไม่ได้ลงมือใดๆแต่ทำเพียงแค่เค้นเสียงอย่างเย็นชาทันใดนั้นเองเจียงอี้ก็รู้สึกราวกับว่าถูกฟ้าผ่า ร่างของเขาหยุดชะงักพร้อมกับจิตสังหารและเจตจำนงสังหารที่สูญสลายไป เจียงอี้ใช้มือกุมศีรษะขณะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างน่าเวทนาเขารู้สึกทุกข์ทรมานราวกับถูกฉีกกระชากดวงวิญญาณ หากไม่ใช่เพราะเขาจับเขาของหมาป่าจันทราสีเงินไว้แน่น ป่านนี้ร่างของเขาคงจะร่วงลงไปแล้ว การโจมตีทางวิญญาณผู้คุ้มกันลับของสุยเชี่ยนโหรวเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์วิญญาณ ฝีเท้าของผู้อาวุโสหลิวหยุดชะงักขณะที่จ้องมองไปยังร่างของหญิงชราผมสีเงินด้วยความตื่นกลัวเขาคาดเดาไว้แล้วว่าผู้ที่จะมาเป็นผู้คุ้มกันลับให้กับสุยเชี่ยนโหรวจะต้องไม่ธรรมดา แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญศาสตร์วิญญาณ ต้องทราบก่อนว่าจอมยุทธประเภทนี้สามารถสังหารศัตรูได้โดยไม่ต้องลงมือและไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ ฮ่าฮ่า เจียงอี้มารับความตายของเจ้าซะ เมื่อสุยเชี่ยนโหรวเห็นว่าเจียงอี้ถูกโจมตีทางวิญญาณ นางก็แสยะยิ้มออกมาด้วยความตื่นเต้น หลังจากที่พลังของเจตจำนงสังหารสูญสลายไป พละกำลังของนางก็กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้ง ในขณะที่สุยเชี่ยนหัวเราะพึมพำบางอย่าง วงแหวนอันสลับซับซ้อนจำนวนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากนั้นก็กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์รูปแบบดาบอยู่ในมือของนางด้วยการตวัดเพียงครั้งเดียวหลังจากที่ถ่ายเทแก่นแท้พลังลงไป มันก็เกิดเป็นคลื่นพลังปราณซึ่งฟาดเข้าใส่เจียงอี้ราวกับจะสังหารอีกฝ่ายให้ตาย สิ่งประดิษฐ์ระดับสวรรค์หลบเร็วลูกพี่เฉียนว่านก้วนเบิกตากว้างจนแทบจะถลนออกมา เขาบิดตัวอย่างแรงแต่ก็ถูกผู้อาวุโสหลิวจับไว้และพาถอยกลับมา ผู้คุ้มกันลับของสุยเชี่ยนโหรแข็งแกร่งเกินไป หากพวกเขาลอบโจมตีนางบางทีอาจจะเป็นพวกเขาเองที่ต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ เจียงอี้ยังคงกรีดร้องอย่างน่าสงสาร เห็นได้ชัดว่าดวงวิญญาณของเขากำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนเกินจะทนไหวแต่ทางด้านของหมาป่าจันทราสีเงินกลับไม่ได้รับรู้อะไรทั้งสิ้น เนื่องจากไม่ได้มีเชาวปัญญามากนักและไม่ได้รับคำสั่งจากเจียงอี้ มันก็ยังคงวิ่งตรงไปข้างหน้าเพื่อที่จะสังหารสุยเชี่ยนโหรเช่นเดิมตายเสียเถอะ แต่ในขณะที่ดาบยาวในมือของสุยเชี่ยนหัวรวบอำลังฟาดลงมานั้น จู่ๆเสียงร้องของเจียงอี้ก็เงียบไป ไม่ใช่แค่นั้น แม้แต่ร่องรอยความเจ็บปวดบนใบหน้าก็ถูกแทนที่ด้วยสีหน้าอันเย็นชาพร้อมกับจิตสังหารที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันดูคล้ายกับว่าความเจ็บปวดที่ได้รับก่อนหน้าเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นความเจ็บปวดของเจียงอี้ก่อนหน้านี้เกิดจากการที่ดวงวิญญาณถูกโจมตี แต่มันก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่ไข่มุกวิญญาณเพลิงจะส่งพลังงานบางอย่างไหลเวียนเข้ามาหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณจนกลายเป็นแสงสีทองจากนั้นความเจ็บปวดก็หายไปในพริบตา เจียงอี้แซงทำเป็นบาดเจ็บเพื่อที่จะล่อให้สุยเชียนโหรเข้ามาใกล้และในตอนนี้นางก็อยู่ใกล้กับเขามาก มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยความโหดเหี้ยม จากนั้นก็สะบัดมือพร้อมกับเขวี้ยงหินวิญญาณเพลิงใส่สุยเชียนโหรอย่างไร้ปราณี บัดซบสีหน้าของผู้คุ้มกันลับของสุยเชียนโหรแปรเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันนางรีบพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงพร้อมกับคำราม เดรัจฉานน้อยเจ้ากล้า น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ทรงพลัง ทันทีที่นางเปิดปากมันราวกับว่าห้วงอากาศโดยรอบกำลังถูกบีบอัดจากคลื่นพลังที่แกร่งกล้าคลื่นเสียงดูดวิญญาณ สีหน้าของผู้อาวุโสหลิวซีดขาวลง เขาถอยหนีอย่างไม่คิดชีวิตและหันกลับมามองเจียงอี้ราวกับคนที่ตายไปแล้ว คลื่นเสียงดูดวิญญาณเป็นการโจมตีทางวิญญาณที่อันตรายอย่างยิ่งยวดหากว่ามีดวงวิญญาณที่ไม่แข็งแกร่งพอ ดวงวิญญาณของคนผู้นั้นจะพังทลายในทันที ย่าหุ่นช่วยข้าด้วย ในขณะที่หินวิญญาณเพลิงปรากฏออกมา สุยเชียนหัวรั่วก็สัมผัสได้ถึงอันตรายนางรู้สึกเหมือนว่าเศษหินสีแดงก้อนนี้เปรียบเสมือนเคียวของยมทูตที่สามารถพรากชีวิตนางไปได้ตลอดเวลา ใบหน้าของสุยเชียนโหรเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างกายของนางสั่นเทาและร้องตะโกนออกไปโดยสัญชาตญาณเมื่อหินวิญญาณเพลิงสัมผัสกับม่านพลังสีเขียวของสุยเชียนโหร มันก็ลุกไหม้ด้วยเพลิงสีเขียวในทันที ม่านพลังที่แม้แต่หน้าไม้สังหารเทพยังไม่สามารถทำลายได้ แต่กลับต้องมอดไหม้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหินวิญญาณเพลิงยังคงไม่หยุดนิ่งและบินตรงไปหาสุยเชียนโหรด้วยความเร็วที่น่ากลัว แต่ทันใดนั้นเองชุดของนางก็ระเบิดแสงสีเขียวขจีออกมา แม้แต่กระดิ่งที่ถูกประดับไว้ก็เริ่มส่งเสียงและเปล่งประกาย เหตุการณ์ที่ตามมาช่างแปลกประหลาดยิ่งนักจู่ๆร่างของสุนเชียนโหรก็หายไปจากตำแหน่งเดิมและไปปรากฏตัวอยู่ในตำแหน่งที่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรกระดิ่งสีเขียวระเบิดแม้แต่เสื้อคลุมของนางก็หม่นสีลงและมีสภาพที่ดูไม่ได้ ในเวลาเดียวกันเจียงอี้ก็ใช้มือกุมศีรษะด้วยความเจ็บปวดอีกครั้ง ดูเหมือนว่าคลื่นเสียงดูดวิญญาณของหญิงชราที่ถูกเรียกว่าย่าหุนจะทรงพลังกว่าการโจมตีครั้งก่อนอย่างเทียบไม่ติดตอนนี้เขารู้สึกราวกับว่าดวงวิญญาณกำลังสูญสลายถ้าหากดวงวิญญาณของเขาถูกทำลายไปเขาก็จะตายในทันทีไข่มุกวิญญาณเพลิงส่องสว่างขึ้นอีกครั้งพลังงานลึกลับหลั่งไหลเข้าสู่ดวงวิญญาณของเจียงอี้และปกป้องมันไว้จากนั้นความเจ็บปวดทั้งหมดก็พลันสลายหายไปถึงอย่างนั้นสีหน้าของเขาก็ยังคงซีดขาวเล็กน้อยเพราะเพิ่งจะหลุดพ้นจากความตายเสื้อคลุมวิหกวิญญาณถูกทำลายแล้วเด็กน้อยไม่ว่ายังไงวันนี้เจ้าก็จะต้องตายเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความโกรธทำให้เจียงอี้ตื่นตัวย่าหุนได้แปรเปลี่ยนเป็นเงาและทะยานเข้าหาเขาด้วยความเร็วสูงบางทีคงเป็นเพราะนางเริ่มตระหนักได้แล้วว่าเจียงอี้อาจจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ปกป้องวิญญาณอยู่กับตัวดังนั้นนางจึงไม่ใช้การโจมตีทางวิญญาณอีกต่อไปแต่หันไปใช้ดาบเพื่อลงมือปลดชีพเขาแทนหนีเจียงอี้ไม่ใช่คนโง่แม้เขาจะไม่มั่นใจว่าสุยเชี่ยนโหรใช้ศาสตร์เวทแบบไหนถึงทำให้นางสามารถเคลื่อนที่ได้ในพริบตาหรือบางที่อาจจะเป็นเพราะชุดของนางแต่ที่แน่ๆย่าหุนคนนี้คงจะสามารถฆ่าเขาได้ก่อนที่จะไปถึงตัวสุยเชี่ยนโหรอย่างแน่นอนอย่างน้อยการลงมือของเจียงอี้ในวันนี้ก็ไม่สูญเปล่าเขาสามารถสังหารกิเลนทมิฬที่เป็นสัตว์อสูรระดับสามและยังทำลายสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดของอีกฝ่ายได้แต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะสูญเปล่าหากว่าเขาถูกฆ่าตายอยู่ที่นี่เจ้าหมารีบปลดปล่อยวิชาอสูรของเจ้าซะจากนั้นก็หลบหนีด้วยความเร็วเต็มกำลังเจียงอี้ตะโกนด้วยความเร่งรีบทางด้านหมาป่าจันทราสีเงินเองก็ไม่รอช้าเขาของมันส่องสว่างและยิงลำแสงสีม่วงตรงไปยังหญิงชราจากนั้นมันก็หันหลังเพื่อหลบหนีในทันทีด้วยประสบการณ์ที่มีมาอย่างโชคโชนย่าหุนเพียงแค่เบี่ยงตัวเล็กน้อยก็สามารถหลบลำแสงของหมาป่าจันทราสีเงินได้อย่างง่ายดาย ลำแสงสีม่วงพุ่งผ่านอากาศทะลุไปยังแนวป่าที่อยู่ไกลออกไปจากนั้นมันก็ระเบิดออกจนกลายเป็นพลังทำลายล้างที่น่าหวาดกลัวคิดหนีหรือตายซะเมื่อหญิงชราเห็นว่าหมาป่าจันทราสีเงินหลงเหลือเพียงแค่ภาพติดตาซึ่งหลบหนีไปไกลแล้วนางก็เค้นเสียงด้วยความโกรธและกวัดแกว่งดาบเพื่อปลดปล่อยคลื่นพลังไล่หลังพวกเจียงอี้เจ้าหมาหลบไปทางซ้ายเมื่อสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่อยู่ด้านหลังเจียงอี้ก็ไม่รีรอที่จะออกคำสั่งโชคดีที่ปีศาจหมาป่ารวดเร็วพอจึงสามารถหลบคลื่นดาบรูปจันเสี้ยวได้อย่างหวุดหวิดคลื่นดาบทะลวงผ่านอากาศและเฉือนทำลายต้นไม้พร้อมกับสิ่งกีดขวางทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทางของมัน มันพุ่งไปข้างหน้าหลายร้อยเมตรก่อนที่จะอ่อนแรงลง ช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ หัวใจของเจียงอี้แทบจะหยุดเต้น เขาหันกลับไปมองย่าหุนด้วยความกลัว ดูเหมือนว่าความเร็วของนางแทบจะไม่ด้อยไปกว่าหมาป่าจันทราสีเงินเห็นได้ชัดว่านางเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นที่เจ็ดหรือแปดเป็นอย่างน้อย ไม่เช่นนั้นนางจะครอบครองความเร็วระดับเดียวกับหมาป่าจันทราสีเงินได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าย่าหุนกำลังจะปลดปล่อยการโจมตีออกมาอีกครั้ง เจียงอี้ก็รีบคิดแผนการวินาทีต่อมาเขาก็หันไปทางขวาและตะโกนสุดเสียง จ่างซุนอูจี้เจ้าจะซ่อนตัวอีกนานแค่ไหนรีบไปฆ่าสุยเชี่ยนโหรเร็วเข้า จากนั้นสมบัติบนตัวของนางก็จะกลายเป็นของพวกเรา
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ